ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน เรามาต่อจากสัปดาห์ที่แล้วกันนะคะ ในเรื่องของการหาความสูงนะคะ ในสัปดาห์นี้จะเป็นเรื่องการหาความสูง โดยโจทย์ให้ความสูงมาแต่โจทย์ถามหาฐานแทน หรือเป็นเรื่องของการหาความสูงที่เป็นสันนะคะ ก่อนอื่นต้องชี้แจงก่อนว่าความสูงมันจะมีทั้งหมด 3 ชนิดนะคะสำหรับพีระมิดนะคะ ความสูงจะมีสูงตรงนะคะ สูงตรงก็คือบริเวณนี้นะคะนักเรียน สูงตรงเส้นสีแดงๆนี่นะคะ สูงเอียงก็คือเส้นปะตรงนี้นะคะ สีแดงก็คือเส้น 25 นะคะ ส่วนสันก็คือเส้น PC นะคะ เส้น PC อ่ะมันจะมีความสูงทั้งหมด 3 ชนิดนะคะ แต่เราเรียนไปแล้วในเรื่องสูงตรงและสูงเอียงในสัปดาห์ที่แล้ว แต่วันนี้เราจะเรียนเรื่องของสันก็คือตรงนี้เส้น PC นะคะ ทีนี้เรามา เริ่มที่โจทย์เลย วันนี้ครูจะทำให้ดู 2 ข้อนะคะ ในข้อที่ 5 และข้อที่ 7 นะคะ ส่วนข้อที่ 6 และข้อที่ 8 นักเรียนไปทำเป็นการบ้านเนาะ อ่ะ เรามาดูข้อที่ 5 เลยนะคะ ข้อที่ 5 เขาบอกว่าพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม จัตุรัสรูปหนึ่งนะคะมีฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปหนึ่ง มีความสูง 24 เซนนะคะ ตามโจทย์เลยนะคะ สูงเอียง 25 เซน จงหาความยาวของฐาน ซึ่งนั่นก็คือเขาต้องการทราบ AB ตรงนี้ นะคะ AB ตรงนี้ว่าเท่าไหร่ นะคะ ก่อนอื่นนักเรียนต้องรู้ก่อนว่า P O และตรงนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก อันนี้ครูให้เป็นตัว Q เนาะ อ่ะ มันตั้งฉากกันนะคะ เพราะนั้นถ้าครูตัดมันออกมานะคะ มันจะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก อันนี้คือ P นะคะ P O แล้วก็ Q นะคะ เส้นนี้จะเป็น 24 นะคะ เส้นนี้จะเป็น 25 เพราะฉะนั้น OQ ครูให้เป็น x นะคะ ตรงนี้คือ x นะ เรารู้เลยว่าถ้าเป็นสามเหลี่ยมจัด มุมฉากเนี่ย เราจะต้องใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสเข้ามาช่วยนะคะ โดยทฤษฎีกล่าวไว้ว่าด้านที่ยาวที่สุดคือด้านตรงข้ามมุมฉากนั่นก็คือเลข 25 คือเส้นที่ยาวที่สุด เพราะนั้น 25กำลัง2เท่ากับ 24กำลัง2บวกกับ x กำลัง2 25กำลัง2ได้ 625 24กำลัง2ได้ 576 นะคะ บวกกับ x กำลัง2เพราะนั้นย้าย 576 ไปลบนะคะ นักเรียนก็จะได้ว่า x กำลัง2เท่ากับ 625 ลบ 576 ก็คือ 49 เพราะฉะนั้น x เดียวเรียบร้อยค่ะนักเรียน x ได้เลข 7 เพราะฉะนั้นถ้า x เป็นเลข 7 นะคะ ส่วน ab เนี่ยเป็น 2 เท่าของ x นะคะ เพราะว่าx เนี่ยคือครึ่งหนึ่งนะคะ ก็จะได้ว่า ab หรือความยาวของฐาน ก็จะได้เป็น 2 เท่า ก็คือ 14 นั่นเองค่ะ ต่อกันที่ข้อ 7 นะคะ ในข้อ 7 นะคะนักเรียน ข้อ 7 บอกว่าพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีด้านกว้าง 6 เซน ด้านยาว 24 เซน ถ้าสูงตรงของพีระมิดนี้เท่ากับ 4 เซน จงหาความยาวของสันนะคะ ก็คือหา PC นะคะ เส้นสีเขียวตรงนี้นะคะ PC เพราะนั้นนักเรียนก็ตัดเหมือนเดิมค่ะนักเรียน ตัดออกมาเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเหมือนเดิมนะคะ อันนี้จะได้เป็น 4 นะคะ อันนี้ครึ่งหนึ่งของ 24 ตรงนี้ก็คือ 12 นะคะ ตรงนี้ครูให้เป็น x นะคะ ส่วนสันครูให้เป็น y นะ เพราะนั้นก็จะได้ว่า x กำลัง2เท่ากับ 4กำลัง2บวก 12กำลัง2เพราะนั้น x กำลัง2ก็คือ 16 บวก 144 เพราะฉะนั้น x กำลัง2จับบวกกันก็จะได้ 160 ถอด square root ค่ะ 160 ถอดไม่ได้ ก็จะติดเป็น4 root 10 นะคะ แน่นอนค่ะ ต่อเลยนะคะ มาดูที่เส้น y ตรงนี้นะคะ ครูเปลี่ยนใหม่เป็นสีฟ้านะ นักเรียนจะได้ไม่งงนะคะ ถ้าเป็นเส้น y เนี่ย นักเรียนก็ตัดมันออกมา ปรากฏว่าเส้นเนี้ย มันก็เป็นสามเหลี่ยมอะไรเหมือนกัน สามเหลี่ยมมุมฉากเหมือนกันนะคะ สามเหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งตัวเนี้ยคือ x ตัวนี้คือ y และนี่คือครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งตรงนี้ก็คือเลข 3 เพราะว่าเส้นทั้งหมดมัน 6 ครึ่งหนึ่งก็คือ 3 เพราะฉะนั้น y กำลัง2ก็เท่ากับ x กำลัง2บวก 3กำลัง2 x กำลัง2นักเรียนไม่ต้องตกใจ เราเอาจากตรงนี้ได้เลย เห็นไหมคะ x กำลัง2ตรงนี้ นี่ค่ะ อันเดียวกัน เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้น x กำลัง2มีค่าเป็น 160 ใช่ไหมคะ 160 ขอโทษนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนสีปากกาแป๊บนึง อันนี้เป็น 160 นะคะ 3กำลัง2มีค่าเป็น 9 เพราะนั้นจับบวกกันก็คือ 169 เพราะฉะนั้น y เดียวก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย รูท169 ใช่ไหมคะ 169 ถอดรูทได้เลข 13 เพราะนั้นเรียบร้อยค่ะ y หรือสันของเราก็คือ 13 เซนติเมตร ครูมาเขียนตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้น สัน ยาว 13 เซนติเมตร แค่นี้เองค่ะนักเรียน นักเรียนก็สามารถทำได้ทั้ง2ข้อ อย่างข้อ6เนี่ยนักเรียนก็สามารถทำได้แบบ เดียวกับข้อ5 ส่วนข้อ8ก็ทำได้แบบเดียวกับข้อ7นะคะ ครูทำตัวแบบไว้ให้ดูแล้ว ถ้านักเรียนสงสัยยังไงก็สอบถามทักมาได้นะคะ ทักแชทครูส่วนตัวได้เลย หรือถามในกลุ่มก็ได้ค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะเด็กๆ ใครยังไม่ตามงานส่งการบ้านอันเก่ากรุณาตามด้วยนะคะ มีผลต่อเกรดของนักเรียนนะคะ เพราะคะแนนทุกงานชิ้นงานเนี่ยครูให้นักเรียนต้องตามงานให้ครบนะคะ นักเรียนส่งย้อนหลังได้นะ แต่คะแนนอาจจะไม่เท่าเพื่อนนะคะ เพราะเพื่อนเขาส่งตามกำหนดนะคะ ขอให้โชคดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย